เป็นไงมากลางคืนนี่คือมันมากเมื่อคืนนอนไหนบอกทุกคนให้ฟังก่อน
นอนปั๊ม
เดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะเมาสักวันได้ไหมครับ เอาแค่ดมดมพอดมดมดมได้ครับกินก่อนครูได้ไงเนี่ยไม่มีมารยาทเลยแน่ดูเนี่ยครับในตะกร้าเนี่ยคืออะไรเนี่ยจะดูแกงมะพร้าวด้วยแกงมะพร้าวที่เขาแกงเตา หัวใจหัวใจน้องฟ้าบอกเป็นนางเอกคนต่อไป เจ้าของไส้อั่วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อไส้อั่วกะเหรี่ยงบ้านมหินหลวงนี่ดูอู้ดู
มาแล้ว โอ้โห
อันนี้ลาบสุกเนาะออกรายการเยอะแล้วเก่งกว่าพี่อีก
โอ้ยตามพี่ไม่ติดเลย
สวัสดียามเช้าครับในเช้าวันที่สดใส มากๆเลย ผมออกเดินทางมาในช่วงค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ตามเส้นทางการทางแล้วก็ได้เจอเรื่องราวการทางมากมายเลยนะ เช้าปั๊บโผล่ปุ๊บที่อมก๋อยครับผมมีแผนการเดินทางไปร่วมงานแต่งของน้องๆหลายๆคนที่เป็นนางเอกผมที่อมก๋อยนะครับ บางบ้านอาจจะไปทันบางบ้านอาจจะไปไม่ทันไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมว่า อมก๋อยช่วงที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวทักทายน้องฟิงก่อนน้องฟิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเป็นสาวปากกยอนะเดี๋ยวหนูต้องใส่ชุดกะเหรี่ยง
อีกแล้ว
แต่ว่าบนดอยเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่า อ่ากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่าอะไรนะ กะเหรี่ยงคือคือจะไม่ใช่แบบพี่มดอ่ะจะเป็นกะเหรี่ยงโปอะไรสักอย่างคือบนพื้นที่ราบสูงอ่ะ
อืม
ประมาณนี้แหละเออนะนะน้าต้าเป็นนางเอกที่นี่หลายคนจริงๆเขาทักน้าต้าหลายคนแต่งงานแต่ครั้นี้เรามาไม่ทันบางบ้านนะไม่เป็นไรนะ
ค่ะ อือหือ
ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว อาจจะพากลับเส้นทางแม่ฮ่องสอนเส้นทางเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย <laughs> ดูเห็นทางไหม
สนุกดี
เป็นไงมากลางคืนนี่คือมันมากเมื่อคืนนอนไหนบอกทุกคนให้ฟังก่อน
นอนปั๊ม
นาน
ที่ไหนสักปั๊มหนึ่ง
มาการาต้ามันต้องนอนปั๊มจะนอนดีๆไม่ได้ลูกต้องลำบากเขาไว้
ไม่ได้นอนอ่ะเรียกว่างีบงีบไปแป๊บนึง
นี่แหละคือสิ่งเรา งีบเอ้ยดีแล้วอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบนอนเดี๋ยวไว้นอนวันอื่นนะ มาครับอะไรก็เดี๋ยวเตรียมที่จะปลูกแล้วครับโอ้มีรถขึ้นมานะบรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งช่วงหน้าฝนหนูจะเห็นบรรยากาศสวยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวจะมีแบบคล้ายๆทุ่งหญ้าทุ่งนาเดินต้าพาหนูแวะหนูอยากถ่ายรูปอะไรก็ลองดูเพราะครั้งแรกของหนูใช่ไหม
จริง ใช่ค่ะ
อืมนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมีเพื่อนๆน้องๆมาหาด้วยครับที่บนอมก๋อยอาจจะได้แวะเวียนเที่ยวหรืออาจจะค้างไม่ค้างเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งเพราะน้องฟิงไม่เคยมาผมเองก็นานๆมาทีรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้มามีความหมายมากแต่ไม่บอกครับว่ามางานแต่งของใคร ไว้เป็น ช่วงเวลาสำคัญสำคัญให้น้องที่ผมรู้จักบอกเองดีกว่าเผื่อเผื่อทุกคนจะอกหัก <laughs> ไม่บอกนะเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับทุกคนนะน้องฟิงนะพองานเริ่มเจ็ดโมงนะไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ออนทัวร์แล้วก็น้องฟิงนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปกันนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะเมาสักวันได้ไหมครับ แล้วนอนที่ไหนดีครับ อีกแล้ว <laughs> มีงานมีงานมีงานก็นอนได้ไม่มีงานก็นอนได้ เอาที่แขกมาเขาอยู่กันตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานได้ทำหมูไหม เพิ่งทำเมื่อเช้าเหมือนกันเอาพี่อันแน่มาก็คือต้องนอนบ้านหนูใช่ไหมอ๋อแล้วแขกมันมานอนรอเยอะไหมเมื่อคืน
เยอะค่ะ
เยอะก็คือกินเหล้าต้มรองท้องไปก่อน
ค่ะ
อย่าชวนขอนไม้ก่อน
แต่ว่าตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
อะไรเหล้าต้มกับขอนไม้
ค่ะ
ขอนไม้ถ่ายถ่ายรูปอยู่เนี่ย
ค่ะ
เอาดูดูน้องน้องฟ้านี่ญาติทางไหนเนี่ย ญาติทางไหนเนี่ย
ยากได้เห็น
ลุงตูมนะโอ้โหเยอะมาก มีใครบ้างไหมที่ยังไม่แต่งอ่ะ
ฮะ
มีใครบ้างไหมที่ยังไม่แต่งงานมีไหมที่ต่อให้พี่แน่หน่อยสักคนนึง คนไหน
ใส่เสื้อแดงใส่เสื้อแดงค่ะ
คนเด็ก
สี่
อายุสิบเพื่อนหนู
ยากค่ะ
ย่าอะไรลูก
ยากเนี่ยเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้สวยเหมือนกันเป็นนางเอกได้เลยนะโอ้ย่าหนูนะปาดมีญาติด้วย เข้ามาเข้ามากับใครคนรู้จักคนนี้
อยู่บ้านตรงนี้
เอาตอนแรกเขาอยู่บ้านนี้ แล้วเขาก็
ลูกสาวนะคนนั้นไงคะ
อ๋อลูกสาวอบตนะ อ๋อ ลูกสาวนะอบต วันนี้แต่งตัวหล่อหน่อย เสื้อเพิ่งถอยมาเลยเพื่อใส่เพื่องานนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวรอขอนไม้มาครับไปกินอะไรกันวันนี้มีกับข้าวอะไรบ้าง ไม่รู้หนูมีหน้าที่คือหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูต้องอยู่ตรงนี้ เด็กอ๋อนางเอกนะสวัสดีครับ น้องน้องฟ้าอาราทักทายเพื่อนหน่อยลูกสาวอบตไปแล้วลูกสาวอบตช่วยงานช่วยงานน่าดูเลย เอาแรงเอาแรง เดี๋ยวเดี๋ยวขอนไม้ไปไหนแล้วขอนไม้ขึ้นเรือ ไปขึ้นเรือกินเหล้าต้มกับขอนไม้ดีกว่าไปกินลาบกินอะไรดีกว่าเพราะข้างบนเขาตั้งวงแล้ว
โอ้โห ก็ล้มบ่อยครับพี่ล้มบ่อยเจอเหล้าต้ม
ไป ไปคนละสองจอแล้วเดี๋ยวลงมากันมาคุณพ่อ
ชัวร์สองจอกเหรอพี่ไหวไหม
สองขวดก็ได้สองขวดคุณคุณพ่อคุณแม่เรียกอยู่บอกมาลงพี่เขาลงมาเรียกนะ
อ่ะได้แล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนพี่ด้วยกันนะ
ไปไปเป็นเพื่อนพี่
ใช่เพราะว่าผม
ปกติครูขอนไม้ไม่ดื่มครับ
ใช่ใช่ไปเป็นเพื่อนพี่ด้วยกัน
ไอ้เชื่อ ได้ครับได้ครับมานั่ง มาเดี๋ยว เอาไม่เอาเหล้าขาวพ่อ เดี๋ยวนั่งนี่เลยพ่อพ่อเลยตามสบายเลยครับ อันนี้ย่างหมูคั่วหมูเนาะ ขอนไม้ชิมหน่อยเจ้าน้องฟิงชิมหน่อยลูก ให้ให้ให้พี่ขอนไม้ก่อน
อ๋อครับผม
พี่ขอนไม้ไม่ไม่ดื่มเหล้านะครับ
ไม่ไม่มีเกลือสักหน่อย
ไม่มีน้ำจิ้ม
เอาไม่เป็นไรฮะ
หนูอะ กรอบเนาะ พี่ลองลูก ที่ข้าวเจียวน้ำมัน ใช่เนาะ
ฟิลครับหมูเลย อืม นี่น้ำจิ้มจ่าแดงนะ
เออใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนน้องฟ้าไปไหนแล้วไม่รู้อะ ชิมก่อน อืมอร่อยมาก
อ๋อดูจากการลินแล้วก็
มืออาชีพ
มืออาชีพ
ขอบคุณครับ
ตอนแรกนึกว่าลินเหมือนเบียร์
อันนี้อันนี้ครูขอนไม้ไม่ดื่มอะไรที่ให้ครูขอนไม้เดี๋ยวอ่าคุณพ่อชิมหมดเลย
โอ้โห
ค่ะ
เรียกพี่ดีกว่าไม่เรียกพ่อแล้ว เรียกลุงดีกว่าเรียกลุง เอามารยาทเนาะ
เอายังครับพี่ เก็บเก็บทำไม่ได้เก็บแล้ว
เอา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 แค่ดมดมพอดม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 พอได้ครับกินก่อนครูได้ไงเนี่ยไม่มีมารยาทเลยอันนี้ดู
อ้าโอ้โหบาดคอครับ
อีกนิดนึงนิดนึง
อืม
หนูก็ต้องดื่มมาสิลูกพอก่อนร้อนหมดเลยเนี่ย ร้อนหมดเลย รอเมนูลาบอยู่ไม่รู้ว่าลาบเขาเสร็จหรือยังไอ้ครูมาว่ามีไส้อั่วด้วยใช่ไหม
ค่ะมีค่ะแต่ว่าเขายังยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อก็คือเรามาเช้าตั้งแต่ตอนเริ่มทำเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ชิมอาหารทุกอย่าง
อ่ะ
เอาเลย ให้ครูก่อน
อ่ะครับเปิดเปิด
ครูคอนไม้ทานแล้วก็เราทาน เฮ้ยอันนี้ทาเกลืออร่อย
ใส่เกลือมาแล้ว
เดี๋ยวเสร็จงานอ่ะ มาพี่ครูคอนไม้ไปเที่ยวน้ำตกกันสนใจไปด้วยกันไหม
ไปไหนคะ
ยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้
น้ำตกแม่ฮอง
ไอ้นั่นน่ะสั่งเรียก
ถ้าเสียแล้วค่ะเข้าไป ครูค่ะทำไมครูไม่ชวนหนูบอกเลยคะ ถ้าหนูไปวันนั้นเนี่ยอืมหืมเพราะว่าวันนั้นนี่หนูไปที่ของแม่เกิดแต่งงานด้วยใช่ไหมคะของแม่เกิดแต่งงานกับคนเสงี่ยโอ้โห
อย่าไปพูดอย่างนั้นพี่เนี่ยอย่าไปพูดคนดูงงคนดูงง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้อยู่เดี๋ยวพี่แน่คนมาไปได้อยู่ถ้าหนูไปก็ไปได้อยู่ห่างกันสาม
ค่ะ
เดี๋ยวรอกินลาบกินไส้อั่วดีกว่าเดี๋ยวให้น้องฟ้าพักผ่อนก่อน
เขากำลังทำอะไรอ่ะ
ไส้อั่วกะเหรี่ยงครับ พี่ก็เอาไส้มาเนี่ยเตรียมเสียบเอาเอาเอาเนื้อหมูยัดเข้าไปในไส้เนี่ยดูดิให้เขามาส่งเครื่อง เอาพี่มาดูนี่ อันนี้คือไส้หมูที่เขาหมักแล้วไง พูดได้อะไรวะในตะกร้าเมื่อกี้ดู อันนี้อะไรครับเนี่ย
ฮะไส้อั่ว
อันอันนี้ครับในตะกร้าเนี่ยคืออะไรเนี่ย
เออแป้งเนี่ย
เอาแป้งเหรอ
เออ
แป้งอีกแล้วนะ
เป็นกับไอ้นี่ป่ะครับไอ้รสดีหรือเปล่า
เออ เออใส่ลูกเดี๋ยวกิน
เอาไปใส่ไปชิมเอาเองครูคนไม้ไปชิมเอาเอง
อ๋อจกเลยนะฮะ
ครูคนไม้เอาหัวไปโขกโขก เสาซะแสดงไม่ถูกกันโอ้นี่ เดี๋ยวจะมาดูขอยัด
โอ้โหนั้นโอ้โหนั้นต้มอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่นางเอกครับนางเอกช่องนะครับคนใหม่
มายังไงกัน
อันนี้ไม่ใช่จืดนะ
อย่าลืมไปเรียนนะจะเปิดเทอมแล้ว
นี่หัวหมูที่เขาต้มไว้เพื่อจะทำพิธีนะครับ
จะเปิดเทอมแล้วนะ
จะดูแกงมะพร้าวด้วยแกงมะพร้าวที่เขาแกงตาวมะพร้าวมั้ง น้องคนนั้นไม่เคยมาใช่ไหมอันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกครับพี่คือแบบไม่เคยเห็นว่าเขาทำยังไงบ้างวิถีของพวกเขาอย่างเงี้ย
อืม แต่ที่ไปก็อาจจะคนละแบบเนี่ยเขาจะใช้เครื่องในเป็นการที่ว่าอ่าดูไงว่าดีไม่ดีอะไรเงี้ย นี่คือใช้ในพิธีการ
อ๋อเขาจะดูที่ดีหรือเปล่าพี่
ใช่ใช่ใช้ใช้ทำพิธีพวกนี้ครับ อืมใช้มือเปล่าเลย หัวใจหัวใจ
อันนั้นคือไปทำพิธีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับไปดูใกล้ๆไป ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ มาดูว่า นี่ทำพิธีเนาะ
อันไหนคือดีครับพี่ มีดี ดีน่าจะอยู่ในต่างอ๋อ
อ๋อดีอยู่ในนู้นนะ
โอ้โหสะดุ้งครับสะดุ้งโหยงเลย สะดุ้งโหยงเลย โอ้ครับครบเลย
อ๋อไหนไหนไหน อ๋อมาดูดีมาดูดีอันไหนครับอ๋อนี่นะอ๋อนี่ดีดีนี่ดูดี
อันไหนครับพี่เนี่ย
นี่ไงสีขาวๆที่เนี่ยครับ
อ๋อดี
อ๋อ
ขอกินกับเขาให้ดูด้วย อ่าดูเลย เอาไปชิมเหรอครับ
เอาไปชิมแล้วทำพิธีเอาทำพิธีไง
อ๋อไม่ได้ดีนะครับผม
พิธีเขาคือชิม
ชิมชิมหน่อย
ชิมแล้ว อ๋อ
อ๋อ
ดูนางเอกเดี๋ยวน้องฟิงดูนางเอกน้องฟิงดูนางเอกหน่อย
อ่ะ
เก่งมากเลยคนนี้ สวัสดีครับเอาชื่อมาได้ชื่ออะไรครับเนี่ยน้องสาว ชื่ออาร์ม น้องฟ้าที่ต่อให้เป็นนางเอกลูกอบต น้องฟ้าบอกเป็นนางเอกคนต่อไป ได้อยู่นะ อ่าน้องอาร์ม
น้องอาม
เอากินดิ เอากินเลยกินดีแล้วเอาคู่เอาคนละชิ้นคนละชิ้นเอาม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 า
เอาชิมเอาพี่ขอขอชิมหน่อย
มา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 ชิมก่อน
อันนี้สุกสุก
ให้คุณคนมาชิมก่อน
สุกแล้ว
ขออนุญาตชิมนะครับ อ้าวคุณคนไม้ก่อนพี่แน่มือติดกาว เอาคนไม้ชิมก่อน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
แต่เขาบอกว่าทำพิธีนี่พิธีต้องบอก
อันนี้เราเรากินก่อนทำพิธีไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร
<laughs> บอกทำพิธีปั๊บกินปุ๊บเลย เขาเอาแต่ดีครับ
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม อืม ไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไป
โอ้ อร่อยครับ
เป็นพ่อครัวใช่ไหมครับเนี่ย
อืม หรือหรอครับ
อืม
ขอน้องขออนุญาตทำไส้อั่วแล้ว
เอาได้เหรอครับ
อร่อยมากเลย เอาเลยเอาเลย จะกรอกไส้อั่ว จะกรอกไส้อั่วครับนี่นี่นี่ อ๋อ ผสมพริกผสมเกลือเนาะ นู่นดูก่อนเนาะ
อุปกรณ์
เออ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย
อืม
เฮ้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อืม
หนูเหรอ ของเราคือคอนไม้เลย
หมูโขกเหรอ อะไร
อ๋อนี่เวลาเราทำเนี่ยคือเอาขวดพลาสติกครับที่เป็นขวดไอเอ่อ
อ๋อยัดยัด
ตัดครึ่งแล้วก็ผูกกับไอ้ไส้แล้วก็ เอาไอ้เนี่ยเนื้อกรอกแล้วก็ยัดเข้าไป สุดยอดเลย ไส้อั่วกะเหรี่ยงบ้านมหินหลวง
อันนี้เขาบอกห้ามพลาดเลยพี่
แต่ต้องลองชิมโนดูนะ โอ้มีเครื่องเทศด้วยโอ้โหดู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 อันนี้มีเครื่องเทศด้วย อันนี้
เต็มมาก
อันนี้อันนี้ชุดบวกสมุนไพร
อืมไส้กรอกอบสมุนไพรย่างสมุนไพร ไปแล้ว
โอ้ โหเขาทำน่ากินมากเลย
เรียนคหกรรมค่ะ
อ๋อน้องน้องอาร์มเลยค่ะกรรมทำอาหารเก่งมากมาก
ไม่เก่ง
นางเอกคนทำอาหารคนต่อไปครับน้องฟ้าน้องฟ้าบอกยกหน้าที่นี้ให้น้องอาร์มเป็นนางเอกสาวมหินหลวง ข้างล่างนี่ที่ไหนครับน้องอาร์ม บ้านหนู ได้ได้ได้ ได้ครับ บ้านหนูอยู่ไหนน้องอาร์ม บ้านหนูอยู่ตรงไหนอะครับ ได้ได้เดี๋ยวเราไปก็ได้ครับเดี๋ยวเราน้องน้องอาร์มเป็นเพื่อนนะพี่ไม่รู้จักบ้านน้องอาร์มนะคุณพ่อไม่ว่านะ ได้ครับเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านน้องอาร์มนะครับน้องอาร์มจะพาไปกินข้าวเดี๋ยวจะเอาลาบเอาพวกกับข้าวไปกินด้วยนะครับเพราะว่า มันเพิ่งช่วงเช้าแต่ว่างานจะเริ่มช่วงเที่ยงนะครับนะรอพิธีการอย่างเดียวแล้วกับข้าวตอนนี้เริ่มเสร็จหมดแล้ว น้องอาร์มน่ารักมากเลยโอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ครูคอนบ้าไปทำอะไรอ่ะครูคอนบ้าไปสะกิดขาเขา ไปอะไรอะไรไปดูน้องพิงไปดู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  น้องครูคอนบ้าไปสะกิดขาเขา โอ้โหดู อ๋อเตาดินเมื่อกี้เราขุดเป็นเตาดินน่ะ
เนี่ยพี่ไอไออะไรนะ
เตามะพร้าว
เออ
อันนี้ทำข้าวต้มหรือข้าวเบิร์ครับเนี่ย ข้าวเบิร์เขาขุดเมื่อกี้เขาขุดเตาดินผมก็คิดว่าเขาเอามามามาถากหญ้าดูดิเป็นเตาดินน่ะแล้วเขามาทำ เป็นไอเตามะพร้าวหรือว่า
อืมอร่อยนะครับ
ลองลองฟิงดู อานาต้าลองก็ได้มา อร่อยนะขอนไม้นะ
อร่อยพี่ลองดูลองดู
ขออนุญาตชิมนะครับ ชิมชิ้นใหญ่ด้วยนะ ชิ้นเล็กไม่ไม่ไม่เป็นไรเอ้ยไม่มีใครว่าแต่คือชิ้นใหญ่ด้วย
อือหือ
อืมอร่อย
หอมเนาะ
ใช้จาวมะพร้าวไหมครับ
อืม
อืม อร่อย
อ๋อข้าวเบอร์
คาเบิร์คาเบิร์ นี่นะ
อ๋อเขาจะเอาใส่เข้าไป
อืมเดี๋ยวเรากินคาเบิร์นะครับกินกิน โดนไปสองแก้วนี้ตาไปแล้วตาหน้าตาไปยัง
ไปละ
ตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนแล้วมาต่อด้วยเนี่ย ยาชูกำลังรู้สึกว่าตามันลอยๆไงไม่รู้อะ แต่ชอบบรรยากาศ เขาบอกให้ผมรอชิมอาหารทุกอย่างนะครับ แล้วก็ย้ายวงไปกินตรงนู้นตรงนี้กันก็คือเป็นบรรยากาศของพี่น้องของทางแม่หินหลวงนะครับก็จะเป็นญาติทางคุณพ่อคุณแม่ก็มาร่วมงานกันเต็มเลย นะครับผมรู้สึกผมประทับใจมากเลยที่อ่าเขาไม่ลืมเราเขาชวนเรามาแล้วรู้สึกว่าเรา ก็เป็นแขกผู้มีเกียรติคนหนึ่งนะมันเป็นญาติผู้ใหญ่ดีกว่าใช่ไหมลูก ญาติกำนัน <laughs> สำรวมหน่อยเมาแล้วเสียเมาแล้วชอบหลุด
เสียงดังอ่ะ
หนูอยากทำไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อร่อย
หนูถนัดกินมากกว่าค่ะ
อืมก็เดี๋ยวได้กินอยู่นางเอกใหม่แล้วน้องอาร์มน้องอาร์ม น้องอาร์มเป็นนางเอกใหม่แล้วครับ น้องฟ้าหายพี่ยังไม่น้าต้ายังไม่กินลาบเลยเนี่ยน้าต้าอยากกินลาบมากแต่ว่าลาบเนี่ยเขาเก็บไว้ อ่าให้หนุ่มๆกินเลยลาบลาบสุกอ่ะ อ่าจะมีผู้หญิงกินแต่ลาบดิบแบบผู้ชายอ๋อกลับไปแล้วลาบออกกลับไปแล้ว นี่น้องอาร์มน้องอาร์มจ้า หาลาบไม่เจอจ้ะ อ๋อคู่สุกใช่ไหมน้องอาร์ม
ใช่
นางนางเอกนางเอกใหม่นางเอกไม่เห็นหลวง
น้องอามก็วุ่นวายลุงก็อยากจะกินนู่นกินนี่
แล้วอาตามใจลุงหน่อยเดี๋ยวคุณพ่อคุณน้าคุณพ่อไม่ให้มาแล้วอบตไม่ให้มาแล้ว <laughs> พูดเลยนะครับอบต ผมมาเป็นญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งนี้นะครับฝั่งไม่เห็นหลวงเนาะ เดี๋ยวไปกินลาบ ไปเที่ยวบ้านน้องอาร์มนะครับไม่รู้บ้านน้องอาร์มอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปด้วยน้องฟ้าก็เป็นลูกสาวเมื่อกี้น้องฟ้าก็ไปดูแลผมอยู่บนข้างบนบ้านแล้วกันแล้วก็ญาติคุณพ่อคุณแม่มาเยอะมากน้องน้องฟ้าไม่มีเวลาผมก็เลยให้น้องฟ้าเนี่ยไปดูแลแขกส่วนผมเนี่ยก็คือชิลมากอยู่ตรงนี้แหละนะถือแก้วเหล้าแก้วเดียวก็เดินได้ทั้งงานแล้ว นะอามกำลังตักกับข้าวไปให้ลุงกินนะครับลุงก็บอกว่าจัดให้หน่อย นี่ดูอู้ดู นี่จะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านหรือว่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลุงเนี่ย อ่ะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านหรือว่าจะเอาไปเก็บน้องอาร์ม
เอ่อเพราะว่ามีคนอยู่ที่บ้านด้วยอ่ะ
อ๋อก็รวมที่บ้านด้วยนะอาร์มนะอ๋อ ดูไม้พายเท่ไหม
เท่มาก
ใช้ไม้ไผ่อ่ะ <laughs> เออออร์แกนิกออร์แกนิก
ออร์แกนิก สุด
คือมันต้องใช้ทุกสิ่งอย่างแบบ ดี ไอ วาย ไง นี่ดูในกระติกดิหนู เต็มเลยเนี่ย กับข้าวเสร็จเลยเมนูเมนูเรามีหน้าที่รอกินอย่างเดียว
อุ้ยนี่อะไรครับเนี่ย
นางเอกสาวคนสวยครับน้องอาร์ม
คุณคุ้นหมูทอด
ข้าวเปล่ากับหมูทอดตอนแรกน้องมีแต่ข้าวเปล่าไง
มาแล้วครับผม
ที่บ้านน้องอาร์มนะครับ ครัวโบราณ จะพอดีในครัวมีคนอยู่นะน้องพิงนะ
อ่า
ๆใช่ค่ะ
ศิษย์เก่าศิษย์เก่านาเกียน
ไปกับเรียนนาเกียนนะครับ
ฝากท้องได้ เป็นนางเอกคนต่อไป
มีน้ำจิ้มด้วย
มาแล้วมาแล้วนี่นี่ของเด็ดของเด็ดที่เด็ดที่เด็ด
ของเด็ดอะไรครับผม
แกงจืด
มาแล้วโอ้โห
นี่ อันนี้ลาบสุกเนาะ
อืม
อืม
จัดไป
นั่งเล่นๆนั่งเลยเนี่ย
อามานั่งเป็นเพื่อนด้วยนะ มากินข้าวไม่ลง
อืม
ดูยังไม่หิว
เอ้ยมานั่งเป็นเพื่อนไงลูก
หนูว่าจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำด้วย
อ่าโอเคยังใส่ชุดกะเหรี่ยงเปล่า
ให้ใส่อ่ะ
อ่ะใส่
เออ
อย่าเห็นนะคะ
อยากเห็นมากเลย
จะเห็นเดี๋ยวมีคนใส่เป็นเพื่อน
อ่ะ
ได้ค่ะ
จัดไป
อันนี้เอามาใช่ไหมคะ
เอามามีมีมามี
เอามาค่ะ
ได้ค่ะ
หาเพื่อนใส่อยู่ค่ะ
น่าน
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่
น่านน่ารักมากน้องอาร์มขอบคุณครับน้องอาร์ม
ขอบคุณค่ะ
กินเนี่ยข้าวมันจะทุเรศนิดนึงอะ
ช่วย
เพราะว่าสีมันไม่สวย
ไม่ได้เอ้ยลูก
อ๋อไม่เป็นไรครับมันปกติ
ไม่เป็นไรนะคะ
อร่อยแล้วพี่กินอย่างนี้แหละ
ปกติ อืม
กินดีไม่ได้หรอกกินแล้วมันปวดท้องต้องกินแบบนี้แหละ
เพราะว่ามันไม่ใช่ของหนูอะ
อืมไม่เป็นไรไม่
เออ
เพราะฝั่งของแม่นี่มันจะเป็นสีขาวแต่นี่มันสีอันนี้ของใครไม่รู้อะ
เป็นไร อ๋อ
เห็นหน้าคนเอามาให้ก็อิ่มนะครับ
อ๋อ อื
อิ่มใจครับ
อืม
ม <laughs> ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ไปแซวลูกศิษย์ครูคนไม้บ้างไม่ได้ครับเดี๋ยวครูคนไม้ไม่ให้เข้าที่นาเกียน แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปขออนุญาตนอนที่โรงเรียนนาเกียนด้วยเพราะว่าน่าจะกลับไม่ทันเพราะว่างานยังมีช่วงช่วงเที่ยงนะครับ เราชิมฝีมือของคนที่อมก่อยกันนะครับที่บ้านไม่เห็นหลวงนะครับอันนี้เป็นแกงในงานที่
อืม
น้องอาร์มตักมาให้นะครับจะเป็นแกงจืด เชิญนะครับ
อืม
คนมาลองชิมก่อน
อืม
จะกินลาบเนี่ยกินลาบหมดตั้งแต่ในงานอยากกินลาบดิบไงพอดีว่าเขาคั่วสุกแล้วน้องคอนไม้อะไรครับ
ครับอืมอร่อยมากเลยพี่
อืมยังไม่กินเลยเนี่ย
อืม
น้องคอนไม้กินอะไรลาบเหรอ
กินลาบครับเมื่อกี้
อืม
เป็นไงฮะ
อร่อย ข้าวไปด้วย
อืม ต้มจืดต้มจืด
ลองกินคุยไปด้วย
อืม
เราคุยกันเรื่องหลังไมค์เวลาไปออกรายการมากี่รายการอะ
อืม อ๋อผมเหรอ
คนคนหนึ่งรายการแล้วก็รายการ
โอเค รายการแรกเลย
อืม
เอ่อ I Know More ครับ
เออเห็นอยู่
เป็นเป็นของเพจที่เกี่ยวกับเอ่ออะไรนะ
พี่ไปดูอยู่
ไม่แน่ใจสสหรือเปล่า
ครับ
จำไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วก็อันแรกเนาะอันที่สองคือคนนู้นคนเขาเข้ามาถ่าย
อืม อืม
ที่นี่สองรายการแล้ว
อืม
แล้วก็มีของผมไปค่ายเอ่อเยาวชน
อืม
ของอมก๋อยครับ
อืม
เป็นของทรูเขาจัด
อืม
ก็ได้มีช่วงเป็นสัมภาษณ์นิดนึง
อืม
แต่ต้องรอชมเขายังไม่ออกเลยครับ
หลายรายการ ล่าสุดนี้อยู่คุยหลังไมค์ ไปไปไปดูนะน้องน้องเริ่มจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแล้วใช่ไหม
<laughs> ยังไม่ยัง
ออกรายการเยอะแล้วเก่งกว่าพี่อีก
<laughs> โอ้ยตามพี่ไม่ติดเลย นี่ไอดอลครับไอดอล
อืม ไม่จริงหรอกเก่งกว่าพี่พี่เห็นแล้วตัดต่อดีมาก
ขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวกินข้าวก่อนลาบเลือดก็อร่อยหมูย่างก็ดีนะ
อืม
นะครับบรรยากาศแบบนี้อยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็อากาศที่บนดอยไม่ร้อนนะอันนี้หน้าหนาวเนาะ
ใช่ครับต้มจืดก็จืด
จืดจืดมากเลยใช่ไหมอุ้ย
จืดมาก
คุณถามก่อน ปกติร้อนไหมบนอมก๋อยเนี่ย
ไม่ร้อนพี่ มันเป็นเอ่อหนาวตลอดทั้งปี จะมีช่วงกลางวันช่วงเที่ยงถึงบ่ายสาม
อืม
ที่แดดมันแสบ
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ในแบบที่อาคารร่ม
เย็นนี้นะ มาอยู่
ๆน่าอยู่ครับ
ว่าแล้วน้องขอนไม้ไม่ลงไปข้างล่างเลย
ใช่ครับ ติดดอยแล้วฮะติดดอย
อืม
ไม่ได้ติดสาวนะพี่ ติดดอยเฉย
ไม่ชักเชื่อไม่เชื่อแล้ว
ไม่เชื่อแล้ว
<laughs> ไม่เชื่อแล้ว นะครับขอบคุณขอนไม้มากเลยนะครับ ขอบคุณน้องฟ้าแล้วก็ครอบครัวแล้วก็น้องอาร์มที่ให้เรามากินข้าวเดี๋ยวเราจะเจอกันในช่วงบ่ายกับการพิธีการแต่งงาน ของน้องเอกของ เอ่อคุณพ่อ <laughs> ลูกศิษย์ของครูขอนไม้
เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเป็นฝั่งเป็นฝา
เออนะเดี๋ยวไปดูพิธีการกันเดี๋ยวน้องจะแต่งชุดกะเหรี่ยงนะครับน้องฟิงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงบ่ายเนาะ
โอเคครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ